คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยกลับมาวันนี้กับเกมคาบูกิคาบูใจนะเกชงเกชาว่าไปวันนี้ทุน 1,000 บาทนะครับผมนะจะมาลุยกันที่ bet เดือดๆเลยให้ได้เห็นกันอีกเช่นเคยกับ bet 60 บาทกดเทอร์โบแล้วซัดไปเลยวันนี้หมุนเองเลย ไม่ auto ละมาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับผมจังหวะนี้เปิดแผ่นป้ายมาอย่างนี้สวยเลยครับ9มาเลยสวยเรียงๆกันมาไว้ได้ใช้ ไปกันต่อคูณ5ดอกนี้โอ้โหไม้แรกก็เดือดเลยเหรอไอ้น้องเอ้ย คือไม้แรกก็ใส่สูตรอย่างนี้ที่ไอ้คนที่มาทีหลังนี่ เอาแล้วนะลำบากใจแล้วนะ เงินรางวัลก้อนโตดอกแรก 2,154 บาทครับผมสวยๆครับเป็นการต้อนรับที่อบอุ่นเลยทีเดียว นะครับผมเปิดมาอย่างนี้ก็หวานและลื่นกันเลยนะ ยาวๆไปครับผมนะวันนี้ไม่หมื่นไม่เลิกอีกเช่นเคยนะถ้าคือทุนหลักพันแล้วสำหรับผมมันต้องหมื่นเท่านั้นนะถ้ามาหลักพันแล้วต้องจบหมื่นเท่านั้นบอกเลยไม่มีอ่อนข้อให้แน่นอนเพราะว่ายังไงของจริงอยู่แล้วเรา ทีมงานเรามันเอาจัดอยู่แล้ว มา เปิดแผ่นป้ายมาแล้วจิ้งจอกเก้าหางนารูโตะโอ้โหเคโอ้โห ไอเคด้วยไม่เข้าไอสัตว์ ยังไงละดอกนี้ มากันต่อ เอาหน่อยสิเว้ยเฮ้ย เอาหน่อยสิวะเฮ้ยเอาหน่อยสิวะเฮ้ยเอาหน่อยสิวะเฮ้ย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  ยังไง จัดมา เอดอกนี้168 บาทแล้วยังไงฮะดอกนี้มาต่ออีก700สวยๆ เอา จัดมัน จัดมันครับผมจัดมันครับผมลุยเข้าไป อีกหนึ่งตัวเท่านั้น scatter จะเข้าไหมเรียบร้อยจังหวะนี้เข้าฟรีเกม10หมุนฟรี ไปเลยฮะตัวคูณเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดนะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ10หมุนนี้หมื่นไปเลยไปจบๆไปจะได้ แยกย้ายนะไม่ต้องลีลาเสียเวลา นะเอาสุดไปเลย เห็นไหม ยังไงโอ้โหแถว2มันไม่มี A อะดิ โอ้ดอกนี้มาแน่นอนฮะ แผ่นป้าย3แถวอย่างนี้ รอเลยโอ้โหคิวเฉยเลย ได้อยู่เอ้าเก็บคูณถือว่าเก็บคูณไปเฮ้ยสวย ยังไงขอเป็น K ได้ไหมโอ้โหคิวซะงั้นน่ะ ถ้า K นี่สวยเลยนะ อ้าวโธ่เอ้ย เอาเลยค่าหมุนมาลองกันยังไงนี่เพิ่งได้1,000เดียวเองเนี่ย มันจะไหวไหมเนี่ยเฮ้ย1,000เดียวไม่พอกินนะ เผื่อมึงไม่รู้นะ เอ้ยอย่างนี้สวยมาคิวเปิดกระดานมาแล้วจะไหลต่อหรือเปล่า เกชาสวยเพื่อน มาเดียว680 บาทได้อยู่405 บาทโอเคสวย ยังไงเอดอกนี้มาอีกเอ้าสวยๆไป สวยสวยไป สวยสวยไปฮะ อื้อฮือดุเดือด เปิดป้ายมาได้10โอเคอย่างใจนึกเลย ได้อย่างใจนึกอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบ ยังไงกลับป่าแถวแรกไหมโอ้โฮ เสียดายครับแต่ดอกนี้สวยเหมือนกันนะขึ้นมา 2,115 บาท โอเคถือว่าค่อยขยับค่อยเขยิบไป ได้อยู่ครับเหลืออีก3หมุนน่าได้ลองกันอีก เออ มายังไงดอกนี้เจ สวยครับ มาต่อ โอ้โฮ โอเคได้อยู่ 3,400 ลุยกันต่อดิอย่างงี้อีกนิดเดียวเองนะจะถึงฝั่งฝัน ทำได้ผมว่าทำได้ มันได้อยู่วันนี้ โอ้โฮ9สวยๆเลย ยังไงโอ้โฮดอกนี้ตัวแพง700สวยเลยครับ แล้ววายอย่างงี้มาก็ไหลต่อสวยๆดิโถ่เอ๊ยไปยาวๆเลยครับอย่างงี้ ไม่มีแผ่วผมบอกเลย ไม่มีแผ่วนะผมบอกเลยนะ 1,400 อย่างงี้สวยๆ เออ เฮ้ย ง่วงนานเลย ยังไงสิ จัดมา จัดมายังไงอีกนิดเดียวเองเนี่ยจะพันจะหมื่นอยู่แล้วเนี่ย มันยากตรงไหนก่อนหือ เรียบร้อย เปิดมาสวยๆอย่างงี้เรียบร้อยผมว่าจบอื้อฮือนึกว่าจบแล้วนึกว่าอุตส่าห์ได้แอ็กไง เออเฮ้ยอย่างงี้ไหลแน่นอนครับ3แถวเหมือนเดิมแต่จะตัวแพงไหมมาลุ้นกันโอ้โฮเลข9เออ ถือว่าต่อคูณไปอ้าวสวย เฮ้ยยังไงอะ ยังไงอะเพื่อน โอ้โฮจิ้งจอกสวยเลยอย่างงี้ เรียบร้อยสิครับผมอย่างงี้ก็หมื่นไปสิครับ แล้วยังมีแถมด้วยนะดอกนี้เอาดิ โอ้โฮไม่เป็นไรทุกคนสวยมากเลยวันนี้ได้อีกเช่นเคยวันนี้ยังไงอย่าลืมกดไลก์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเพื่อนแล้วเจอกันครับผมทุกคนสวัสดีครับขอให้ทุกคนโชคดีครับ